สำหรับคนที่ทานเจหรือมังสวิรัติแล้วเกิดอยากทำไส้กรอกนะคะ แน่นอนคุณก็คงต้องมองหาไส้เทียมเจหรือที่ทำจากคอลลาเจน วันนี้ทำจากผักจริงๆดีกว่าค่ะ อร่อยมากๆด้วย
อันนี้เวลากัดแล้วเหมือนแบบมีเหนียวอ่ะ เหนียวแล้วเหนียวขาฉีกแบบอาการกินไส้อ่ะ กินไส้แล้วกินไส้กรอกจะต้องกัดแล้วจะมีอาการแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ใช่ ใช่มากๆเลย
ค่ะสำหรับอันนี้เนี่ยเราแช่ไว้ในตู้เย็นสองคืนนะคะ แต่ในกรณีที่รีบคืนเดียวก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาเห็นนะคะว่าอันนี้เนี่ยสีเขายังออกเป็นสีแดงอมคล้ายๆม่วง ก็คือยังมีสีสันของความเป็นผัก เดิมอยู่แม้ว่าจะจืดไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าในกรณีที่อยากให้ได้สีแบบใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์คือสีออกน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ อันนี้นี่อยู่ที่กระบวนการนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะคือตอนที่เราต้มผักแล้ว แล้วเราปิดไฟนะคะ ก็ปล่อยให้ผักเนี่ยอยู่ในน้ำจนหายร้อนนะคะ แล้วค่อยๆเอาเข้ามาเดรน แล้วก็บีบ แล้วก็ก็มาหมักในน้ำน้ำผักดองที่เรา แสดงให้เห็นเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้สีแดงตรงนี้นี่ต่างกันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องรอตอนที่ปิดไฟแล้วไม่ต้องรอให้น้ำหายร้อนนะคะ รีบเอาออกมาแล้วเดรน แล้วก็นั่นเลยช็อกด้วยน้ำเย็น แล้วก็เข้าสู่กระบวนการหมักดองเช่นกันค่ะ หลังจากตรงนั้นแล้วนะคะ คราวนี้เราก็หยิบชิ้นมาแต่ละชิ้นนะคะ มาพยายามที่เอ่อเอ่อเขาเรียกไงเสด็จน้ำหมักดองให้ออกเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็แผ่เขาไว้อย่างนี้นะคะ
ก็ผึ่งไว้ ผึ่งข้ามคืนไว้ เจาะหรือว่าจะสองคืนเลย โดยปกติคืนสองคืนนี่ก็แห้งแล้วนะคะ เราก็ลองดูแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดนั่นไปหน่อย เดี๋ยวเราจะช่วยเขานิดนึงก็คือเอา กระดาษนะคะ ซับน้ำเขาออกได้เลย นะคะ นะคะ เราก็ซับเขาออกช่วย ได้เลยไม่มีปัญหาทำให้เร็วขึ้นนะคะ หรือจะมีตะแกรงก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ ก็คือว่าด้วยจุดประสงค์คือทำให้เขา สะเด็ดน้ำนะ เพราะว่าถ้าไปบีบบีบไปคั้นๆเขาเดี๋ยวเกิด เขานั่นขึ้นมานะคะ หมายถึงว่า ฉีกขาดทรงฉีกขาดฉีกขาด นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไว้เขาหน่อยนะคะ แค่นี้เองนะคะ โอเคนะคะ นี่ที่คิดว่าอย่าเอาแห้งมากนะคะ เอาแห้งประมาณนี้นะคะ ไม่งั้นแห้งมากเดี๋ยวรัดแล้วแตกนะคะ ก็คือประมาณวันเดียววันสองวันเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ เอ่อ อันนี้เนี่ยคือไม่ใช่เอาไปรัดแทนแบบเหมือนเหมือนไส้หมูเราไปนึ่งก็คงได้นะ แต่ว่าใช้นึ่งแบบข้าวเหนียวสุกไม่ได้ อันนี้ต้องเราต้องแบบว่าต้องมีข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ แล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราทำ อันนี้เราวิธีแรกเนี่ยสมมติว่า สมมติว่าเรา ทำไส้กรอกอีสานนะคะ อันนี้เป็นเป็นไส้ของไส้กรอกอีสาน สมมติอย่างนั้นก่อนนะคะ แล้วเราก็เอามาปั้น ปั้นนะคะ แล้วก็เอามาห่อนะคะ ห่อเขาค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นไส้กรอกอีสานนะคะ เนี่ยอารมณ์เขาก็จะเหมือนเพราะว่าถามว่าจริงๆแล้วใช้ฟองเต้าหู้ได้ไหมฟองเต้าหู้เวลาไปทอดมันก็จะเป็นกรอบๆแบบฟองเต้าหู้นะคะ หรือว่า เอาอย่างอื่นมันก็จะไม่ได้ลักษณะเหมือนเวลากัดแล้วแบบ ฉีกเหมือนมีแบบเป็น เอ็น เอ็น หรือว่าเป็นอะไรลักษณะเหมือน เหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรอะ เหมือนไส้หมูนะคะ อันนี้เราก็ทำประมาณอย่างนี้นะคะเราไม่อยากจะมีตรงนี้เราก็ตัดทิ้งก็ได้นะคะ จะเอาแค่ด้านหน้าเหลือแค่ตรงนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแล้วแต่แล้วแต่เราจะ ตั้งใจให้ให้ให้ในขนาดไหนนะคะ ก็คือว่าต้องมีเครื่องที่สุกแล้วแล้วก็นั่นแล้วก็เราก็เสียบไม้นะคะ แบบนี้หรือเป็นไส้เขาเรียกในข้าวเหนียวที่ทานกับตือฮวนที่มีถั่วข้างในแล้วเราก็ใช้ใช้นี่ทานก็ได้นะคะแล้วก็หั่นแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนั่นอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะคะ แล้วแต่เราเอาไปพัฒนาสูตรแต่ว่านี่คือ ไส้ไส้เทียมนะคะ ที่เราใช้ทดแทนทำจากผัก อันนี้อีกวิธีการหนึ่งนะคะว่า โอ้ทำให้มีรสชาติมากขึ้นสมมตินะคะโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็นสองชั้นห่อสองชั้นนะคะแล้วก็ หยิบตรงนี้มาหนึ่งสองแผ่นเราต้องใช้สองแผ่นนะคะสองแผ่นเพื่ออะไรสองแผ่นเพื่อเราจะสร้างรสชาติ นะคะอันนี้เราจะมีรสชาติที่เราจะสร้างขึ้นมาเราอาจจะมีกลิ่นลมควันของเนื้อหรืออะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นเอ่อกลิ่นเอ่อเป็นรสชาติอะไรที่เราแบบอยากจะ
สร้างสรรค์ขึ้นมาให้อร่อยนะคะ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้ก็คือว่าเราก็อาจจะเป็นข้าวเหนียวใส่หมูธรรมดาไหมนะคะ อันนี้แล้วแต่เราสร้างสรรค์เลยนะคะ นะคะ สมมุติเราได้อย่างนี้นะคะ เราก็ ห่อเขานะคะ นะคะ ก็ห่อเขาแบบนี้นะคะ เวลาห่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้หนึ่งชั้นใช่ไหมคะ นะคะ ปุ๊บ นี่เลยค่ะ เรามีโอกาสได้สร้าง สร้าง สร้างรสชาติตรงนี้ละค่ะ สมมุติมันเหนียวเหนียวมากๆเลยนี่จะดีมากเลยนะคะ ไม่เหนียวก็ได้แล้วแต่เรา เพราะว่าอยู่ที่เราสร้างรสชาติที่เวลาที่ห่อไปอีกชั้นหนึ่งเราจะเกิดเป็นรสชาติขึ้นมานะคะ อันนี้อยู่ที่สร้างสรรค์ อันนี้อย่าไป ฟรีเลยค่ะ ไปตามสบายเลย แต่ว่าเป็นวิธีการทำให้ดูว่า เออ แบบนี้ จริงๆเราอาจจะบอก อุ้ยเหมือนนั่นเลยนะ ผักไอ้ที่มันแบบออก อะไรขนมอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ห่อได้ผักดองๆ แต่ไม่เหมือนกันนะคะ รสชาตินี้จะไม่เหมือนนะ ลอง ลอง ลองผักตัวนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็จะเป็นอีก อีกแบบหนึ่ง เราอาจจะกดด้วยเอาข้าวเหนียว มาทำเหมือนเป็นกาว แล้วก็กดเขา เราก็จะได้ออกมาเป็น ข้าวเหนียวของเรานะคะ มีรสชาติได้สองแบบนะคะ ได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่เราสร้างสรรค์เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไป สมมตินึ่ง เป็นการนึ่ง เอาออกมาไม้หนึ่ง เอานี้นึ่งนะคะ เดี๋ยวเราอีกอันจะเอาไปย่างนะคะ เดี๋ยวไปปิ้ง อันนี้นึ่งก่อนนะคะ อีกอันหนึ่งเราจะเอาไป ปิ้งกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู ปิ้งเลย มาดูค่ะ อันนี้จะเห็นว่าแห้งเลยนะคะ จริงๆอาจจะใช้วิธีการ เอ่อ เรียกว่า ปิ้งย่างดีกว่าค่ะ แห้งดีจริงๆเลย อันนี้เนี่ยสมมุติเราบอกว่า อุ๊ย มันไม่ค่อยสวย มันๆนี่เราสามารถ น้ำมันทาได้นะคะ เพื่อสร้างความมันนะคะ แต่ต้องใช้น้ำมันที่ทนความร้อนเลยนะคะ อย่าเอามะกอกนะคะ เพราะว่ามะกอกนี่ไม่ ไม่นั่น อ่ะ สมมุติจะทาให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราไม่ต้องเยอะมาก ให้ประมาณทั่วๆ แล้วเราเอาไปย่างอีกที นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างอีกที ให้เห็นว่าความมันเนี่ยเขาจะช่วยให้ เหมือนขึ้นมาแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกัน โอเค ได้แล้วค่ะ อีกรอบนึง โอเค เดี๋ยวเราดู
ก็ทำให้เขาดูมันวาวขึ้น ก็ใช้ปรับอะไรนะคะ อยากให้มันก็ใส่มันเข้าไป อันนี้ก็จะ ว้าว จะเหมือนไส้กรอกมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนไส้กรอกมากเลย เหมือนจริงๆ เหมือนจริงๆ พยายามใช้แต่ด้านขาวๆแล้วกัน ถ้าจะให้เหมือนนะคะ ก็พยายามใช้ขาวเยอะๆ เราก็จะได้ไส้กรอก เหมือนไส้กรอกนะคะ ดูสิ เหมือนมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะหั่นแล้วลองชิมให้ดูนะคะ จะเป็นยังไง เราจะหั่นอันนี้ก่อนนะคะ จะให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเอานั่นออกก่อน โอ้ยร้อนค่ะ ร้อน ร้อนแป๊บนะคะ โอเค ต้อง ต้องขอใช้มือแล้วค่ะ นะคะ ต้องขอใช้มือ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถ้าหั่นได้รอคงอาจจะต้องรอเย็นอย่าใจร้อนนะคะ โอ้ยร้อน ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ นี่ค่ะ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลองเดี๋ยวลองชิมให้ดู อันนี้จะเป็นแบบที่ย่างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่นึ่งนะคะ แบบย่าง ถ้าเราใช้ เอ่อ อย่าหลายทบมากนะ ถ้าเอาแบบทบบางๆแบบนี้เอาแค่นี้ค่ะ เหมือน เหมือนไส้มากเลยอ่ะ เหมือนไส้กรอกมากเลยค่ะ เหมือนมากๆ เหมือนมากๆ เดี๋ยวจะลองชิมอีกที อืม ไปลองทำดู อันนี้เหมือน อันนี้เหมือน เดี๋ยวจะลองอันนี้นะ ที่เป็นนึ่งๆ อันนี้ขอตัดให้ดูซิเป็นยังไง เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัดดูดู แต่ว่ารู้สึกว่าเป็น เป็น ซึ่งอันนี้จะมีรสชาติซ้อนชั้นด้วยจำได้ใช่ไหมคะ อืม อืม สรุป รสชาติซ้อนชั้น ชั้น รสชาติออกด้วยนะคะ <laughs> ก็คือว่าแนะนำให้ทำสองชั้น แล้วก็ทาอะไรรสที่เราอยาก create นะคะ แล้วเอาไปย่าง ย่างนี่แบบว่า work มากๆเลย นี่ค่ะ work มากๆเลย ดูลักษณะ นี่เรามีถั่ว มีสมมติเป็นตือหวนนะคะ จิ้ม จึ้ง อร่อยมากๆ อร่อยเหมือนมากๆ นี่เดี๋ยวตัดอีกทีทีละนิด เพราะว่าเดี๋ยวมันหมดนะคะ ดูสิ เหมือนจริงๆ อืม ไม่ได้แบบว่ามีรสชาติเหมือนอะไรนะ อะไรนะที่เขาห่อใบเหลืองๆดองๆ อะไรนะที่มันมีไส้ถั่วสับๆจำไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนเลยนะคะ ไม่เหมือนรสชาติผักแบบนั้นเลยนะคะ นั่นจะเปรี้ยวๆนี่ไม่ใช่เลยนะคะ อันนี้เวลากัดแล้วเหมือนแบบมีเหนียวอ่ะ เหนียวแล้วเหนียวขาฉีกแบบอาการกินไส้อ่ะ กินไส้แล้วกินไส้กรอกจะต้องกัดแล้วจะมีอาการแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ใช่ ใช่มากๆเลย ไปลองดูนะคะ ไม่บอกไม่รู้นะคะว่าเป็นผัก ถ้าเราไม่ไปเห็นว่าเป็นโครงสร้าง structure ของก้านก้านเขาเราไม่รู้เลย ดังนั้นแนะนำค่ะว่า จะชั้นสองชั้นแล้วก็สร้างสร้างรสชาติ ซ้อนไปแล้วก็ไปย่าง โอ้ย work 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 โอเคค่ะ ไปลองทำดูนะคะ แนะนำจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นนะ <laughs> มันเหมือน อันนี้อีกรอบก็ได้อะ อันนี้ดีที่เขามีรสชาติอยู่ข้างใน <laughs> work work โอ้ยเก่งจริงๆ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่กับการทดลองครั้งหน้า บ๊ายบาย